พระอาจารย์ดูลได้พำนักอยู่ในโบสถ์แต่เพียงลำพังรูปเดียว และได้ใช้แบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติของพระอาจารย์มั่นอย่างเคร่งครัดและครบถ้วนทุกประการ อาทิเช่นเดินบิณฑบาตเป็นวัตรฉันแต่ในบาตรวันละมื้อ หมั่นปัดกวาดบริเวณที่อยู่อาศัยและเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่องมีความสำรวมระวังเป็นอย่างดี ข้อวัตรปฏิบัติของพระอาจารย์ดูลที่วัดม่วงไข่นี้สร้างความสนใจให้เกิดขึ้นกับท่านอาญาครูดี ผู้เป็นเจ้าวาดและบรรดาภิกษุสามเณรในวัดม่วงไข่เป็นอย่างยิ่งด้วยไม่เคยเห็นข้อวัตรปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน ด้วยความสงสัยก็พากันเข้ามาไต่ถามถึงวัดปฏิบัติของท่าน พระอาจารย์ดูลเมื่อภิกษุสามเณรมาไต่ถามท่านก็ตอบข้อซักถามและอธิบายให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง โดยเน้นถึงภารกิจหลักของภิกษุสามเณรว่ามีหน้าที่โดยตรงอย่างไรบ้าง ด้วยถ้อยคำและเนื้อหาที่ครบถ้วนบริบูรณ์และมีความหมายลึกซึ้งกินใจภิกษุสามเณรผู้